สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องวันนี้มาคำจักน้อยนะครับพี่น้องเอาขายถูกให้โลกจำพี่น้องกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับน้องหมีพยัคฆ์ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทางว่าผู้หากินหมานนะครับแล้วก็ เอฟ ซี หมีพยัคฆ์นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาครับ <laughs> นี่ครับฝนตกเลย
สายฝนครับพี่น้องพายุเข่าครับพี่น้องนี่ก็ทายตอนเอ่อหาโมงแรกเนาะ
<laughs> แม่นครับผม แม่น แม่นครับจะมืดแล้วครับตอนนี้
ครับ จะมืดจะค่ำแล้วครับพี่น้องแต่ว่าฝนก็ยังตกปล่อยๆนะครับ
ครับผม ครับสีอาจจะบ่ดีปานไหนแต่ว่าก็ก็
งามทุกตัวสีแดงทุกตัวครับพี่น้อง
แม่นงามทุกตัวครับประกันความสวยทุกตัวนะครับ
วันนี้เน้นชุดนุ่มสาว
นุ่มสาวครับแล้วก็ที่มีแม่ลูก
แม่แม่ลูก
แม่ท้องครับ
แม่ท้อง
แม่นครับ
การรับประกันตำหนิกะหนึ่งเดือน
เรารับประกันตำหนิสากลนะครับสิบห้าวันแล้วก็ครับผม
ครับผม สิบห้าวัน การขนส่ง
การขนส่งเราส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลย
เก็บเงินเราเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องมัดจำครับ
เก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้องของแท้ครับพี่น้องอาพิกัดกับบ้านที่ไข่นุ่น
ครับผม ครับ บ้านค่ายนุ่นครับตำบลราชเจริญอำเภอพยัคฆพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับฝากเบอร์โทรพี่น้องเลยครับผม
เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม เก้า หก เจ็ด หก สอง หก สามนะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ
ครับผมเฟซบุ๊ก
ครับผม
เอ่อ
Facebook ชื่ออนิวัฒน์บุญศรีเป็นภาษาไทยนะครับ
อ่ะบ่เสียเวลาไปตัวแรกให้มันเลย
ครับผมเอาเลยครับฝนที่ตกแล้ว
ฝนที่ตกครับพี่น้องเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับผมเอาตัวตัวแรกเป็นแม่สาวครับ
เป็นแม่สาวแดงบูท
ครับผม ครับ
อ่ะหนังหนาเข้มเข้ม
ครับ ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุประมาณเจ็ดเดือนครับตัวนี้
ประมาณเจ็ดเดือนอ่ะแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องแดงบูททั้งตัวเนาะ
แมน ครับ ครับผมแดงหมดทั้งตัวครับ
ไม่มีแป้งมีปานนะครับ
เครื่องดำครับแมน
อ่ะเครื่องเพศดำนะครับ
เดี๋ยวจิ้มออกให้มึงครับ
อ่ะสูงประมาณหนึ่งร้อย
ร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะครับ
ยี่สิบ ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบอ่ะพี่น้องนี่เครื่องเพศดำแข้งขาดีไม่มีตำหนิ
เนี่ยครับเครื่องดำครับ แมนครับ แมนครับ
สำหรับใครที่อยากได้งัวสาวพี่น้องหนังหนาๆแบบนี้
ครับผม ครับ
เอาเบอร์หนึ่งเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองที่เปิดร่วมกันครับ
อ๋อเบอร์หนึ่งเบอร์สองเปิดแบบแพ็คคู่เนาะ
แมนครับ แมนครับ
เปิดแบบแพ็คคู่เบอร์สองนี่แห้งแดงเข้ม
ครับผม แมนครับ
หนังหนาเลย
หนังหนาเลยครับตัวนี้
อ่ะหนังหนาแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่
ครับ ครับผม
ความสูงไล่เลี่ยกัน
ครับ
อายุก็น่าจะประมาณ
พอๆกันครับ
อ่า
เจ็ดแปดเดือนครับ
เจ็ดแปดเดือน
แมนครับ
แพ็คคู่สองสาว
ครับ
ราคาอยู่ที่ไหนครับผม
เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
เอาถูกๆเลย
ถือตัวละเก้าพันหานะครับ
บ่ถือตัวละหมื่น
แมนครับ
ถูกตัวละเก้าพันห้าร้อยบาท
ราคานี้หรือ ส่งฟรีภาคอีสานนะครับ
ราคานี้รวมส่งฟรีเลยเนาะอีสานแต่ว่าถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ก็อาจจะลดได้อีก
ครับผม นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยครับพี่น้องเอานี่สองตัวนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
แมนครับ ครับผม
เฉพาะค่าส่งก็หลายพันแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้คือการบริการให้พี่น้องนะครับ ซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้ครับพี่น้องเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ครับ
ต่อไปเบอร์สามครับผม
เบอร์สามครับ
อ่าเบอร์สามไล่แป๊บหนึ่งอ่ะนี่ครับนี่ครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับพี่น้อง
ครับ
ชุดคุ้มครับพี่น้องชุดแพ็คคู่นะครับ ต่อไปเบอร์สามนี่ตัวนี้
แมนครับ
ขยับไซส์กันมาอีกเนาะ
นี่ครับขยับง่ายครับ
อ่ะขยับไซส์
ตัวนี้ความสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเลยครับตัวนี้
ประมาณร้อยสามสิบบวกลบเป็นวัวสาวหนังหนาแข้งขาใหญ่
แมนครับ ครับ
อ่ะสูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบ
ครับผม
อายุก็น่าจะประมาณแปดเดือน
ตัวนี้เข่าสิบเดือนครับ <coughs> แมนครับ
เข้าสิบเดือนแล้วเนาะ อ่ะแข้งขาใหญ่ เบอร์สามราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
อันนี้เป็นตัวเมียด้วยครับพี่น้องบ่แม่นตัวผู้นะครับอ่ะหนังหนาแข้งขาใหญ่
ครับผม
ซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้
ครับผม
ต่อไปเบอร์สี่
เบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่ก็เป็นสาว
สาวครับ
แดงบูทเข้ม
<coughs> แดงเข้มเลยครับตัวนี้
ลำตัวยาวๆ
แมนครับ
หนังหนา สูงประมาณร้อยสามสิบ
ครับผม
อันนี้เป็นเบอร์สี่นะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่แข้งขาดี
ครับ ครับ
สีนี่แดงทั้งตัวเนาะ
ครับ
บ่มีแป้วมีปาน
โบมี่ครับ
ดูให้แล้วนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่สวยๆเลย เบอร์สี่ราคาเปิดอยู่ที่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แต่ถ้ายกคู่ก็คือลดไปอีกหนึ่งพันนะครับ เป็น
ราคาเดียวกันเนาะตัวนี้ก็
ยกคู่เปิดราคาที่สองหมื่นหนึ่งพันนะครับส่ง
สองหมื่นหนึ่งพัน
แมนครับ
ลดทันทีเลย
ครับผม
หนึ่งพันบาทเลย ราคานี้รวมส่งฟรี
ภาคอีสานครับ
ทั่วภาคอีสานนะครับสองตัวนะครับนี่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ
แมนครับ ครับผม ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
หนึ่งพันครับผม ครับ
ภาคอื่นก็คุยกันได้นะครับ
ครับผม
ต่อไปเบอร์ห้าครับเบอร์ห้านี่เป็นวัวสาว
ครับผม ครับ
เป็นวัวสาวหัวโลนครับลำตัวใหญ่ครับพี่น้องยาวๆโอ้ยาวดีตัวดีพี่น้อง
ครับผม เงาครับตัวนี้
หนังหนา
เป็นโลนธรรมชาติเลยเลยครับ
โล้นธรรมชาติโอ้งามเลยพี่น้องเลี่ยมตัวงาม
ครับผม ครับ
เหมาะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆเลย
ครับผม สามสิบบวกครับตัวนี้
สามสิบบวกเอาตีต่ำไว้เนาะ
มีสามสิบห้านะครับ แมนครับ
อ่ะพี่น้องนี่สวยนะครับพี่น้อง
ครับ
ขนาดมือนี่ไทยไทยเกือบจะเข่าหกโมงแรกนะครับพี่น้อง
ฝนตกพร้อมครับตัวนี้
อ่า
<laughs> ฝนตกนะครับแมนครับ
ฝนตกฟอร์มนะครับ เอาเบอร์ห้าราคาอยู่ที่
ตัวนี้เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นสองพันครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
ส่งฟรี ถูกครับ
อ่ะ ต่อไปเบอร์หก
เบอร์หกครับบันนี้
อ่านี่ใครชอบของงามๆพี่น้องหนังหนาๆสวยๆ
แมนครับผม หนังหนาครับ แมน
พันธุกรรมดีๆ
ครับ
ตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับผม
ลูกหกแปดครับตัวนี้ครับ
เค เอฟ หกแปด
ครับผม
แข้งขาใหญ่
ครับ
หนังหนาอ่ะเบิ่งพี่น้องน้ำไตน้ำลางอ่ะยานอดทนเลย
ตัวดีเขาดีครับตัวนี้
อายุอายุอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้อายุประมาณแปดเดือนครับ
แปดเดือนเป็นลูกสาว
แมนครับ
เค เอฟ หกแปดอ่ะกระดูกใหญ่ดี
ครับ แมนครับ
แข้งขาหนังหนา
หนังหนากูหางไงดีครับนี่ถ่ายไงครับ
อ่ะ ท้ายก็ใหญ่ท้ายเต็มเลยครับพี่น้องโอ้
แมนครับ สัดส่วนของคือว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างครับตัวนี้
สูง
แมน
perfect เลย
แมนครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
สูงร้อยประมาณสามสิบบวกครับตัวนี้
สูงร้อยสามสิบบวกอ่าลูกสาว
แมนครับ
เค เอฟ หกแปดพันธุกรรมดีๆมันใหญ่เนาะ
ตัวจริงตัวยิงที่หนีบ่ออกดีครับตัวนี้ นี่ แมนครับไง
เป็นอ่าเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์เลยพี่น้อง
ครับผม
เอาตัวนี้สีอ่าจริงมันแดงอยู่ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
แมนครับ
ต่อรองได้ส่งฟรี
ภาคอีสานครับ
ภาคอีสานนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
ครับ
อ่ะเป็นลูกสาว เค เอฟ หกแปด เป็นเบอร์ที่ไหนครับผมเป็นเบอร์ที่หกเนาะ
แมนครับ
เป็นเบอร์ที่หกครับผม
แมนครับ เบอร์ที่หก
อ่ะชุดต่อไปครับผม
ครับผม
เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเป็นชุดหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์เอาไปคุ้นก็ได้
ครับผม ถูกครับ
เป็นพ่อพันธุ์พอคุ้มฝูงในอนาคตได้ครับพี่น้องอันนี้จัดราคาพิเศษให้พี่น้องครับสำหรับสายขุนหรือ
เชื่อเชื่อดีทุกตัวเลยครับ
สายหนุ่มหล่อ
แต่ว่าราคาอาจจะเบียดเนี่ยนะครับ
ราคาเบียดเบียดเนื้อเลยครับเป็นง่วงง่ามแต่ราคาเบียดเนื้อ
แมนครับ ครับผม
อ่ะเอาเป็นตัวแรกครับตัวแรก
ตัวแรกเลยครับ แมนครับ
เป็นหนุ่มหล่อ
ครับผม
อ่ะตัวนี้ครับแดงโบ๊ทเข้ม
ครับ
อ่ะ โอ้ตัวนี้สูงใหญ่ได้ครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบเลยเนาะ
สามสิบบวกครับ
สามสิบบวกบวกเป็นหนุ่มหล่อแดงโบ๊ทเข้ม
ครับผม ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนอ่ะแข้งขาใหญ่ครับลายเหลืองดำ
ครับผม ครับ
เอาไปเป็นขุนก็ได้
หนังไงอีหลีครับตัวนี้
เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงอนาคตได้
ครับผม แมน
สูงร้อยสามสิบบวกบวก
ครับ
อ่ะเบอร์หนึ่งราคาเท่าไหร่ครับสำหรับ
หนึ่งหมื่นสองพัน
เอาถูกๆเลย
ครับผม
ราคาเนื้อ ราคาเนื้อเลี้ยงจังไดกับบ่ขาดทุนพี่น้อง
เบียดเบียดเลยครับแมนครับ
ไงไปหนากับเพิ่มมูลค่าครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะนี่ครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทเป็นราคาร้อง
ครับ ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีได้
ครับ
อ่ะตัวต่อไปตัวที่สอง
ตัวนี้จะเป็น
แหม ที่เด็ดเลย
แมนครับ ลูกหลอดครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะทับหลอดเนาะ
แมน ครับ
โอ้เลี่ยมโตพี่น้องหนังหนา
ครับผมตัวดีดิ
หนอกดี อ่ะหนาเลือกดีตัวนี้ตัวนี้ลูกพ่อใดพ่อลูกครับ
ลูกแฮปปี้ครับตัวนี้
ลูกแฮปปี้เนาะ
แมนครับ
เอกสารใบหลอดมีป่ะ
มีครับมีครบอ่ายืนทั้งสี่แล้วแมนสวยแล้ว
ตัวตัวนี้มีนะครับพี่น้อง อ่ะเป็นทายาทของแฮปปี้อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม ครับ ตัวนี้ประมาณแปดเดือนครับ
ประมาณแปดเดือนอ่ะพี่น้องแข้งขาไงอ่ะ
แปดถึงเก้าเดือนครับ ประมาณนี้แหละ
ไข่ดำครับพี่น้องไข่ดำปลายลึงดำองศาได้
ครับ ครับ
ขาไง
ครับ
อ่ะ เหยียดตรงดีหนังหนา สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกบวก
แม่นครับ
เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดราคาไปที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแต่ว่าเป็นงวดตัวใหญ่นะครับพี่น้องเป็นงวดตัวใหญ่หนังหนา
ครับผม ครับ ครับ
เลี้ยงไปยังไงกับว่าขาดทุนครับพี่น้องทุกตัวอยู่นี่ครับพี่น้องว่าขาดทุน
ครับผม ครับ
ต่อยอดได้ทุกตัว หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
ครับ
ตัวต่อไปตัวที่สาม
ครับผม
อันนี้ก็นุ่มรอโอ้ตัวนี้หนา
แม่นครับ หนาครับตัวนี้
หนาลึก
หนังหนาอี
เออหนังหนาพี่น้องลึกดี
<laughs> ใหญ่หนาแม่นครับ
ป๊าดแขนเป็นงวดเจ้าเนื้อเลยเนาะ
ครับผม ครับ
โบดเข้มโบดลึกพร้อม
ครับผม
หนังข้อพี่น้อง
แมนคือพอครับตัวนี้
ตัวนี้ลูก ลูกพ่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดพี่น้องนี่พอเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละเป็นเป็นหนาๆสิน้ำไตน้ำลางพี่น้องอ่ะ
แมนครับ ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณเก้าเดือนครับ
ประมาณ
เก้าถึงสิบเดือนครับตัวนี้แมน
เก้าถึงสิบเดือนนะครับ
ครับผม
ใครกำลังมองหา
แต่ว่าผมมักหนังแห้งอีหลีเนาะ
อนาคต
หนังหลายครับอืม
มันมันหนามันหนา หนามันข้อสั่นๆแต่ว่าหนาแห้งพี่น้อง
หนาหนาครับอีหลีแมนครับ ครับผม
ท้ายสีก็ดีเนาะ
ไข่กลมเลยครับ
อ่ะ นี่ท้ายกลมดิกเลย
อืม แมนครับ
อ่ะกับคูนี่ตัวนี้นะครับพี่น้องอันนี้ลูกแฮปปี้
ครับ
อันนี้ลูกเคหกแปดเบิ้งโค่นหางพี่น้อง
ครับผม
โอ้ว่ามันหางแขะ หางใหญ่ครับพี่น้องไข่ดำอ่ะหัวหางงาม
แมนครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ
ประมาณร้อยสามสิบครับตัวนี้ แต่ว่า รับประกันง่ามอีหลีตัวนี้
<laughs> หนาดี
แมนครับหนาดีอีหลี
ราคา
ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
แมนครับ
ตัวใหญ่นะครับพี่น้องเป็นงวดตัวใหญ่
แมนครับ ครับผม
อ่ะโบดกบเครื่องเลย
ครับ
อ่ะชุดต่อไป ตัวต่อไปตัวที่สี่หนุ่มหล่อโบดเข้ม
ครับ ครับ
อ่ะรอลึกเลยครับพี่น้อง
ครับผม
สีนี่จัดจานเลย
ครับ
ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับผม
ตัวนี้ลูก เค เอฟ เจ็ดสองครับ ไอ้สีประดูครับ
เคเอฟเจ็ดสอง ไอ้สีไปดูโอ้เม็ดสีมันได้พอครับครับพี่น้อง
แมนครับ แต่ว่าหนังไหลดีครับเป็นหนังห้อยแบบแมนครับเลือกครับ
หนังหนาครับสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้สามสิบ
ร้อยสามสิบบวกครับ
บวกบวกครับตีต่ำๆไว้
มีร้อยสามสิบห้านะผมว่า
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบแล้วกันเนาะ
แมนครับร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
อ่ะ เอาไปคุ้นกันเลยพอพันกันเลยพี่น้อง
ครับผม
เอาไปขุนโอ้เสียดายมันเนาะมันตัวดีครับพี่น้อง
แมน ตัวดีครับครับแมนตัวดีเลย
เออสูงร้อยสามสิบกว่า
ครับ
เอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
มีครบครับ
แล้วก็เม็ดสีมันดีเนาะ
ครับผม
อ่ะสีจัดจ้านครับพี่น้องสีบักตาลซุกครับ
ครับ
อ่ะไข่ดำสองใบองศาได้
ครับ ครับ
สูงร้อยสามสิบห้าลำตัวยาวๆ
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แมนครับราคาเดียวกันกับตัวนี้
ราคาเดียวกับ เค หกแปดตัวนี้เนาะ
หรือว่าไผที่เมืองมาอยากยกหลายๆตัวกะโทรมาครับแมนแมน
อยากยกอยากยก แบบหลายๆเป็นสิบตัว
นับเบอร์ครับให้นับเบอร์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่าครับแมน
อ่าราคาเดี๋ยวคำนวณให้นะพี่น้องอยากยกตัวใหญ่ๆแบบนี้
แมนครับราคาเดี๋ยวเขาคำนวณให้แมนครับเพราะว่า
ซื้อแบบนี้พี่น้องเข้ามาขาดทุนบ่มีนะครับพี่น้อง
แมน บ่มีครับ
บ่มีเลยใหญ่ไปหนาครับพี่น้อง แล้วก็ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
ครับ
ซื้อหลายตัวได้ลดพิเศษเลยเพราะว่ามันไปส่งทางเดียวกัน
แมนครับผม ครับ
เอาตัวต่อไปตัวที่ห้า
ครับผม
ตัวที่ห้านี่ก็แดง
ครับผม
ขาใหญ่เลย
ครับ
โอ้ตัวนี้เลี่ยมตัวงามพี่น้องหนังหนาเงิน
แมนครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องหนังหนาๆรอๆ
ครับ แมนครับ
ตัวนี้ลูกพ่อไดครับ
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกชายช็อกโกแลตจักเดือนละตัวนี้
แมนครับ ประมาณนี้ครับประมาณที่เข่าส้นปีนะครับ
ประมาณปีเนาะ
แมนครับ
อ่ะถ่ายหนาๆพี่น้องอ่ะตัวนี้ สูงร้อยสามสิบกว่า
ประมาณนี้ครับสามสิบบวกครับ
ประมาณร้อยสามสิบบวกบวกอ่ะนี่รอๆหนังหนาหนาย่นย่น
แมนครับ ครับ
อ่ะช็อกโกแลตตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับราคาเดียวกันเลยครับอันนี้แมนครับแมน
ราคาเดียวกันเลย มักสีไหนเลือกเอาพี่น้อง
ครับผม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แมนครับ
เค หกแปดก็หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แมนครับ
ต่อรองยกหลายตัวราคาพิเศษนะครับพี่น้อง
ครับผมแมน
นี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้อง
ครับผม คือตัวนี้บ่บ่มีบ่มีด่างเลยครับนี่บ่มีด่างแมนครับ
ไม่มีด่างนะครับสีสองฝั่งเหมือนกันเลย
แมนครับสีสังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิวนให้เมืองนะครับ
สีสองฝั่งเหมือนกันครับ ไม่มีแป้วมีปานนะครับพี่น้อง
แมนครับเนี่ยเดี๋ยวสิวนให้เมืองนะครับ
อ่ะอ่ะวนให้พี่น้องเบิ้งคักๆอีกรอบ
แมนครับ แมนครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่เอาพี่น้องโค่นหางใหญ่ๆแบบนี้นะ
แมนครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับผม
วัวทุกตัวในราคาเบียดเนื้อเลยเลย
แมนครับ
พี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องหมื่นกว่าบาท
ครับผม ครับ
อ่ะซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้ อ่ะชุดต่อไป
ตัวต่อไปตัวนี้ครับ
ตัวนี้เฮ็ดเขาแล้ว
แมน แมนตัวนี้เฮ็ดเขาแล้วครับ
หนุ่มรอให้ทำเขาเรียบร้อย
แต่ว่าตัวนี้สิมีมีซ้ำมีนะครับนี่ที่เห็น
อ่ามีมีปานเงิน
แมนครับปาน
ปานเงินปานทอง
ปานเงินปานทองอยู่ไรนะครับ
ตัวนี้ลูกไปครับผม
อะไรครับ
ลูกลูกพ่ออะไรตัวนี้
ตัวนี้เป็น ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ เอ้ยหนึ่งสามสามครับตัวนี้
ซี วาย ซี วาย หนึ่งสามสามเนาะ
แมนครับตัวนี้หนึ่งหนึ่งสามสาม
อ่าทำเขาให้เรียบร้อยอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ประมาณส้นปีขึ้นครับ
ประมาณหนึ่งปีอ่ะพี่น้องเบิ้งหนังต้นโตเอาไปเป็น
ครับผม ครับ
อ่าอนาคตพ่อพันธุ์ได้ทำเขาเรียบร้อย
ครับผม ครับ
ความสูงอยู่ที่
ความสูงตัวนี้ร้อยสามสิบบวกครับ
ประมาณร้อยสามสิบบวกบวก
ร้อยสามสิบห้านะครับตัวนี้
ประมาณร้อยสามห้าบวกลบตีต่ำๆไว้
ครับผม ครับ
แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ทำเขาให้เรียบร้อยนะครับ
แมนครับ
นี่สำหรับผู้ใดอยากได้งัวทีบ่มีเขา
ครับ
นี่โคนหางใหญ่ๆ
เดี๋ยววนๆมาให้มึงนะครับนี่วนถ่ายมึงนะครับนี่
อ่ะนี่สีสองฝั่งไม่มีแป้วมีปาน
โมเมนโมเมนงวดตัวไหนครับตัวใหญ่อีหลี
ตัวใหญ่ทุกตัว
แมนครับ
พี่น้อง
ครับ
เอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ซีวาย หนึ่งสามสาม
ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเงินครับ
ราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันครับ
อ่ะมักตัวใดเลือกเอาพี่น้อง
ครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยไซส์ใหญ่ๆนะครับนี่
ครับผม
เอาไปคุ้นกับว่าขาดทุนครับพี่น้อง
โอ้มันง่วงโมนี่กันคุณออกเร็วอีหลีเด้ใหญ่เร็ว
ออกเร็วเพราะว่าหนึ่งอ่ะมันเป็นง้วโค้งสางไงได้พี่น้องง้ว
แมนครับ มัน มันเป็นง่วเชื่อดีนะครับ
ก็ง้วกระเดือก
สายพันธุ์ดีนะครับแมน
กระดูกไงครับพี่น้องพันธุกรรมดีทุกโต
ครับผม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปเอาตัวนี้ก็เป็นนุ่มรอ
ครับผม ครับ
ตัวนี้เฮ็ดเขาเหรอเนาะ
ตัวนี้ล้วนธรรมชาติเลยครับ
ล้นธรรมชาติ
แมน
โอ้พี่น้องเป็นเป็น
รอสุดเลยตัวนี้
รอสูตรเลยครับพี่น้องสำหรับใครที่กำลังมองหา
แมน ครับ
หนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์นะครับ
แมนครับ
ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด
คุณดีครับนี่จับได้บายได้
โอ้เชื่องเชื่องตัวใหญ่พร้อม
แมน จูงกับหู้ก็ได้มูนี่
<laughs> อายุเท่าไหร่ล่ะ
สืบไป ตัวนี้อายุประมาณนี้นี่ครับประมาณสิบเอ็ดเดือนที่เขาปีนะครับ
ประมาณสิบเอ็ดเดือน เค เอฟ หกแปด
แมนครับ
ตัวใหญ่พี่น้องไข่ดำหนังหนา
ตัวใหญ่เลยครับพี่ แมน ครับ
มันนี่มันแต่เกรดเดียวกันหมดเลยเนาะ
แมนครับ
นี่ที่สำคัญคือมันโหลดธรรมชาติได้ครับพี่น้อง
แมนครับ
อ่ะเดี๋ยวผม
จูงได้ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ตัวนี้
สูงร้อยประมาณร้อยสามหาครับตัวนี้
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าอ่ะเดี๋ยวผมเบิ้ง
ครับเดี๋ยวเอาวนๆมึงอะไรครับ
เดี๋ยวผมเบิ้งบนมาให้พี่น้องเบิ้ง
แมนครับ
อ่ะหนุ่มรอ
ครับ
ตัวนี้ต้องเน้นพิเศษครับพี่น้องสำหรับผู้ใดมักความรอความยุ่นย่น
ครับ ครับ ครับ
หนังหนาๆแบบนี้
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้านะครับตัวนี้
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบแล้วกัน
บวกลบนะร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สองหมื่นหนึ่งพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองเลยครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับ
อ่ะส่งฟรีภาคอีสานครับเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
แต่ว่า คือ ตัวดีก็มวยครับตัวนี้อีนี่แม่นครับ
ตัวดีซึ่งมันหล่นธรรมชาติเนาะ
ส่วนธรรมชาติเลยครับนี่หัวดี
อ๋อพี่น้องเบิ้งเม็ดสีมันจัดจ้านในรีโบดเข้ม
ครับ ครับ
อ่ะกระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ครับ
ครับ
โบดลึกดีหนังหนา สมบูรณ์แบบ <laughs> หล่นธรรมชาติ
สมบูรณ์แบบครับแมน
อ่ะนี่ครับเบิ้งเลี่ยมโตกัน
เรียมตัวดีดีครับตัวนี้
อ่ะ รอรอมื้อนี้ตอนนี้หกโมงแรกแล้วเนาะ
ครับ ฝนตกความมาตัวนี้
ฝนตกพอพี่น้อง
ฝนตกเลยครับตัวนี้
นี่ขนาดท้ายตอนกลางคืนนะครับพี่น้องตอนหกโมงแรงครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนก็ตกมาเป็นระยะ
แมน ครับ ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีได้
ส่งฟรีได้
อ่ะเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
ครับ ครับ
ชุดต่อไปครับ อ่ะตัวต่อไปครับพี่น้อง ตัวนี้หนาลึกเลย
แมนครับ
หนาแข้งขาใหญ่แล้วก็หนังหนา
โมเลียงสีดีว่าแพ้ไผเพื่อน
สีนี่ก็บ่เป็นร่องไผเลย
แมนครับ
ลูกพ่อใด
ตัวนี้ลูก ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์สำหรับใครที่กำลังมองหาหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ครับไปลึงดำ
แมนครับ ครับ แมน
โคนหางใหญ่ๆเม็ดสี
ครับ แมน
ถ่ายว่ามันตันครับเนาะ
แมนครับ
ว่าหมูตอนครับพี่น้องหนา
มึงมึงหนังมึงหนังมันครับ
อ่ะ
มึงสังเกตหนังมันสิเป็นตะไยแมนแมน
อ่ะ หนังหนังมันหยับหยับย่นย่นจังสิเนาะ
หนังมันยับยับมันสิเป็นง้อเป็นตะไยครับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งต่างคอมัน
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้กับพ่อๆกันครับพี่สิบเอ็ดเดือนจะเข้าปีเหมือนกัน
เพราะว่า ประมาณสิบเอ็ดเดือนจะเข้าปี
สิบสิบเอ็ดเดือนนะครับประมาณนี้
เลี้ยงตัวงามเนาะ
งามสวยครับ
ขาใหญ่
แมน
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีได้พี่น้องเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องไข่ดำ
ครับ ครับผม ครับ
อ่ะตัวดีเลี่ยมโตสุดยอดครับพี่น้อง
เยี่ยมตัวสวยอีหลีสวยอีหลี
นี่
แมนครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
ครับ ครับ ครับผม
โอ้เหลือก็ถือครับพี่น้องมันนี้ไม่ได้ตัวรอๆ
แมนครับ
เอาตัวต่อไป
ตัวต่อไปตัวนี้ครับ
ไม่ตัวนี้แห่งใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็สวยกันครับ แมน
เบิ้งไทย
แมน สวย
ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับผม
ตัวนี้ลูกหกแปดครับ เอ้ยลูกช็อกโกแลตครับตัวนี้
ลูกช็อกโกแลตเนาะ
โอ้หลายอะไรกันซับซ้อนเลยล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องจำเบอร์เอาเดี๋ยวผมที่ใส่
<laughs> จำเบอร์
เดี๋ยวที่ใส่เบอร์ให้ได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันขายกันเกือบทุกตัวเลย
แมนครับ ครับ แมน
ตัวนี้ลูกชายช็อกโกแลต
แมนครับ
หาลึกครับ
ครับ
อ่ะ เจ้าเนื้อ <laughs> เป็นงัวเจ้าเนื้อครับพี่น้อง
ครับ
ก็ติดโบสครบเครื่อง
ครบเครื่องเลยครับ
อายุไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกันครับ
ประมาณ
งวดสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเหมือนกันแม่นครับ
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนครับลูกชายช็อกโกแลต
ครับ
หล่อๆเข้มๆไข่ดำสองใบ
ครับ
เสมอกัน สีนี่ไม่มีแป้วมีปานเหมือนกัน
บ่มีครับ
พี่น้องเบิ่งฟังนี่ ช็อกโกแลตเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
เอาเบาๆเลย
แม่นครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับผม
ซื้อไปคุ้นก็ได้
ครับ
ออกได้สองหน้าพี่น้องไปคุ้นเนื้อก็ได้
ครับผม ครับ
ไปหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์รับจ้างก็ได้พี่น้องนี่เอาไปคุ้นให้มันรอๆแล้วก็ขายเป็นพ่อพันธุ์ได้
แม่นครับ ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับตัวนี้ครับลูกชายช็อกโกแลต ตัวต่อไป
ตัวต่อไปแม่สาวครับบัดนี้
อ่าชุดต่อไปเป็นชุดวัวสาวนะครับพี่น้อง
แม่นครับแม่แม่สาวตัวนี้
เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเป็นชุดวัวสาวพร้อมจะผสมเลย
ครับ แม่นครับแม่สาวพร้อมผสมครับ
อ่าพร้อมผสมไก่ผสมพี่น้องตัวนี้สูงยาวเลย
ครับ ครับผม
เป็นแม่แดงโบ๊ทสูงประมาณหนึ่งร้อย
สี่สิบบวก
สี่สิบบวกบวกอ่ะตัวใหญ่ๆยาวๆครับ
ครับผม ครับ
อ่ะสำหรับใครที่กำลังหาไซส์ใหญ่ๆแบบนี้
ครับ
อ่ะ แข้งขาใหญ่ยาวดี ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ
แม่นครับผม
หมื่นห้าพี่น้อง
ครับ
อันนี้ฟังไม่ผิดนะครับพี่น้องหมื่นห้าครับตัวใหญ่ได้ไหมมึงเปรียบเทียบกับตัวผู้
แม่น
อ่ะตัวนี้ตัวแม่ครับยิ่งใหญ่กว่าบักหลายครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเป็นราคาร้อง
ครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับ
ป้า ถูกกว่าราคาเนื้อมด้วย
ครับผม
อันนี้น้อง เอาเสืองในกับว่าขาดทุนพี่น้องอ่ะเป็นนี่เป็นแม่สาวมักพอได้เอาไปผสมทับเอา
ครับ
อ่ะต่อได้อีกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางพร้อม
ครับผม
อ่ะสุดยอดครับ ชุดต่อไปครับผม
เป็นแม่ลูกครับบัดนี้
ชุดต่อไปเอาแม่ลูก
แม่น คือแม่ลูกราคานี่พี่หายากครับแล้วก็
หายากแล้ว
แล้วก็ขายดีครับ
ขายดี
แม่นครับ
บ่คูกัน
แม่นครับราคาหมื่นกว่านี่ขายดีครับแม่น
หมื่นกว่านี่เป็นที่ต้องการของตลาดช่วงนี้ครับพี่น้องซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้
บ่คู่กัน ครับ ครับผม
ตัวได้แม่มัน
ตัวนี้แม่ครับ ตัวนวลๆครับตัวขาวนวลแม่นครับ
ตัว ตัวขาวนี่เนาะ
แต่ว่า
ขาวนวล
โบทครบเครื่องนะครับ
ลูกสาวแดง
แม่นครับ
โอ้แม่
แม่โบทครบเครื่องเลยครับ
แม่เท่าโบด
แม่นทั่วเท่าโบท
ให้ลูกสาวแดงโบดเข้ม
ครับผม
อู้หนังหนาดีเด้
หนังหนาดีครับ
ครับลูกสาวได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
ลูกสาวอยู่ประมาณสามเดือนนะครับ
ลูกสาวประมาณสามเดือน
ครับ
ตอนนี้เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
น่าจะเป็นลูกลูกตัวที่สองครับว่าตัวลูกตัวที่สองแม่นครับ
ประมาณลูกตัวที่สองเนาะอ่ะแดงโบดครบเครื่องนะครับ
ครับ
อ่ะประมาณสามเดือน
ครับผม
สวยๆเลย
ครับ
แม่สูงร้อย
แม่สูงร้อยสามสิบห้าครับ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกบวกตีต่ำๆไว้
สามสิบห้าบวก ครับผม
เอาราคาเปิดเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
แม่นครับผม
แม่ลูกลูกสาวสามเดือนแม่เทาโบ๊ทนะครับนี่สวยๆ
ครับ ครับ
ถูกตัวละเก้าพันบาท
แม่นครับ ถึงตัวเก้าพันบาทครับ
<laughs> งัวตัวละเก้าพันนี่น้องไอ้งัวแม่
ดีบ่ดีแม่ติดทองไปอีก
โอ้เพื่อเพื่อแม่อาจจะติดทองนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นงัวฝูงเนาะ
แม่นครับ แม่น
เป็นงัวฝูงเพิ่นมีพอพันธุ์ทับ
ครับ
ไปรุ่นเอานี่ราคาถูกแล้วไม่ได้ตัวเลยพี่น้อง
ครับผม
อ่ะลูกประมาณสามเดือนสี่เดือน
แม่นครับนี่ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเป็นราคาร้อง
หนึ่งหมื่น แม่นครับ
ต่อรองได้อีก
นี่ต่อรองไหนครับ
ส่งฟรีภาคอีสานพี่น้อง
ส่งฟรีภาคอีสานไปเลย แม่นครับ
จะพอค่าส่งกันหลายพันแล้ว
ครับผม
อ่ะแม่ลูกคมที่หนึ่ง
ครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นแม่แม่แม่แยกครับ
เอาแม่แยกลูก
แม่นครับ
เอาอันนี้ลูกขายไปแล้วครับพี่น้องเพิ่นแบ่งลูกลูกมันโตงามดี
แม่นครับผม ครับ แต่ว่าแม่ผสมแล้วนะครับ
ตัวนี้แม่ผสมแล้วอู้สีไหม
แม่นครับ แม่ผสมช็อกโกแลตนะครับ
อ่าสีมัน
อืม
โบดจัดทั้งแต่ สีบักตาลซุกครับหัวนมกระดำ
ครับ ราคานี่เป็นราคาเบียดเนื้อนะครับ
ราคาเบียดเนื้อเลย
ราคาเนื้อไปเลยนะครับแมนแมนครับราคาเนื้อเลย
เอาราคาเนื้อเลย สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า
แมนครับ
อ่าเป็นแม่วัวไซส์ใหญ่ๆ
แมนครับตัวใหญ่ดิครับเพราะว่าตัวหน่อยดิตัวใหญ่ดิ
อ่าบูทครบเครื่อง สูงร้อยสี่สิบห้าเนี่ยบ่ธรรมดาพี่น้องมึง
แมนครับ
โอ้ เครื่องดำเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
แมนครับ
ดำทุกม่องนะพี่น้อง
ดำหมดหัวนมครับ
อ่ะดำหัวนม แขวดำวะเนี่ยตัวนี้
บัวเนาะครับ
<laughs> ผสมใช้มือแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมได้เดือนกว่าแล้วครับ
ผสมได้เดือนกว่าเอาไปรุ่นเอาเนาะ
แมนครับ แมนครับ
ราคาอยู่ที่
ตัวนี้เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับผม
ตัวใหญ่ได้พี่น้องราคาเบียดเนื้อเลย
ครับ ครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าต่อรองได้อีกวะ
นิดหน่อยครับต่อได้ครับก็คือราคาเขาบ่ได้ห้องผ่านหลายไหมครับแมน
นิดหน่อย แม่นเพราะว่าหนึ่งละเข้าไปหนักที่การส่งเลยเนาะ
คือ คือไผเมืองฟังเมืองแล้วก็เออมันน่าสนใจนี่นะครับเขาก็
ส่งฟรี อ่าพี่น้องเมือง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เขาก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ห้องหลายบาท
หรือพี่น้องอยากได้เป็นครูเลย
เป็นครูยกไปจังที่ก็ได้ครับหมื่นแปดหมื่นเจ็ดอืม
หมื่นแปด หมื่นแปด หมื่นแปดอันนี้หมื่นเจ็ด
แมน
กับสองหมื่นกว่าบาท เอ้ยสามหมื่นสามหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องต่อรองได้ส่งฟรีได้ครับพี่น้อง
หมื่นแปดหมื่นเจ็ดสามหมื่นห้าครับอืม แมนครับ ครับผม
อ่าเอาชุดต่อไปครับผม
ชุดต่อไปจะเป็นแม่ลูกครับ
ชุดต่อไปเป็นแม่ลูกครับผม ชุดต่อไปเป็นแม่ลูกโคมที่สองครับพี่น้อง
ครับผม
สีน้ำตาลซุก
แมน
เป็นแม่เขาบี้
แมนครับ
ให้ลูกแดงโบดเข้ม
ครับ
อ่ะสวยๆเลยครับลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
บลูข้อมูลเลยครับตัวนี้
ตัวนี้บ่มีข้อมูลนะครับพี่น้อง
แมนครับแต่ว่าเขาผมซื้อว่าน้ำบานเพิ่นบอกว่าเพิ่นกระทับหลอดนะครับ แต่ว่าเพิ่นหาหลอดบ่ให้ให้บ่ได้
ทับโตเนาะเออทับหลอดครับ อ่าพี่น้องเบิ่ง
ตัวว่าแม่กระทับแล้วนะครับ
แม่กับผสมแล้ว
แมนครับ
ลูกสาวประมาณจักเดือนครับ
ลูกสาวเนี่ยประมาณสี่ถึงห้าเดือนนะครับ
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนสวยๆเลย
ครับผม
ไปมากว่าแบบ
ครับ
สีแบบนี้ครับเม็ดสีจัดจ้านครับ
แมน ครับผม
บดเข้มสีบักตาลซุกครับ
ครับผม
เป็นลูกตัวใดครับผม
ตัวนี้ลูกตัวแรกครับ ลูกแรกเลยว่าลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกอ่ะลูกแรกครับแม่สดลูกสวย
ครับ
แม่สูงร้อย
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกแม่ทับไปก็
แมนครับ แม่ทับแล้วครับ
แม่ผสมแล้วเนาะ
แมนผสมโคมโตมากนะครับ
โคมโตซื้อสองรุ่นสาม
แมนครับ ครับ
โคมมีราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้คือว่าเป็นงอของคลิปที่แล้วแต่ว่ามันหลุดมาจำ
ครับผม มุดบรรจำ
แมนครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะเปิดให้ว่า
เป็นราคาขายแล้วปะ
เป็นราคาขายแล้วก็
รวบทรงปะ
เอาผมสิว่าที่เรียกว่าสิว่าไอ้ยังก็อันออกค่ารถเอง แต่ว่าเอาร่วมส่งไปเลยครับ
ออกเขาเอง รวบทรงลอยโล่หรือ
เอาภาคอีสานไปเลยเพราะว่า
ภาคอีสานเลย
ผมได้เงินค่าน้ำมันที่ว่าเพิ่นมาจำแล้ว
อ๋อมันรุดบรรจำพี่น้อง
วันนี้ผู้ใดที่เอาก็คือว่าผมสิส่งให้เลย
โอ้รวมส่งฟรีเลยเนาะ
แมนครับ แมนครับ เอาว่าโปรโมชั่นสุดๆไปเลย
เป็นราคาขาย
แมน
แม่ลูกลูกตัวเมียแม่ลูกแรกแม่สูงร้อยสี่สิบห้าซื้อสองลุ้นสามตัวใหญ่เลยพี่น้อง
แมนครับ ครับ แมน แมนครับ
อ่ะโคมีราคา
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ส่งฟรีภาคอีสาน
เป็นราคาขาย
แมนครับ
รวมส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แมนครับ เพราะว่ามันหลุดมาจำคลิปที่แล้ว
ประวัติได้ทุนมันนิดหน่อย
ได้ค่าน้ำมันไม่แล้วนะครับ <laughs> ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับเป็นราคาขายนะครับรวมส่งฟรีเลย
ครับ
อ่ะสุดยอดครับโคมนี้
ครับผม
อ่ะโคมตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นแม่ทองครับ แม่ทองมีสองแม่
ก็ อ๋อแม่ทองมีสองแม่ครับพี่น้อง
แม่นครับ
สำหรับผู้ใดอยากได้งวดทองเอาไปรุ่นเอา
ครับผม ครับ
สำหรับสายรุ่น
ครับ
ตัวนี้ก็อ้างดีเง่าดี
แม่นครับ
เป็นแม่แดงโบ๊ท
ครับ
ทองจะเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องห้าเดือนครับ
ตัวนี้ท้องห้าเดือน
แม่นครับ
อ่าท้องพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องบอนสันครับ
บอลสันเนาะเอกสารใบหลอดมีครบ
แม่นครับ มีครบครับ
สูงร้อย
ตัวนี้ร้อยประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ร้อยห้าสิบแบบครับผมว่า
บวกบวก
ร้อยห้าสิบอะ
ท้องกับพ่อบอลสันห้าเดือน
แมนครับ
เป็นท้องที่ใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกที่สามนะครับลูกที่สามในท้องแมนครับ
เป็นลูกที่สามในท้องเนาะ อ่ะไปรุ่นเพจเอาพี่น้องเอาไปรอกินน้องห้าเดือน
แมนครับ ครับ ครับ
พ่อบอลสัน
ครับ
ราคาอยู่ที่
ตัวนี้ผมเปิดได้สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
เป็นราคาห้อง
แมนตาตัวใหญ่เลยครับว่าตัวใหญ่อีหลีแมนครับ
ต่อรองได้พี่น้องพี่น้องเมืองขาไง
ครับ
พี่น้องนี่เอา
เมืองไทยครับใหญ่
นี่เมืองไทย
แมนครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับไปล่อรุ่นเพจเอาท้องหาเดือนแล้ว
ครับ ครับผม ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับต่อรองได้ส่งฟรีได้นะครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม ครับ
ตัวต่อไปวัวท้องตัวที่สอง
ตัวนี้
ตัวนี้สูงเงา
เนี่ยครับตัวนี้แม่เป็นแม่ท้องแล้วกับแม่ลูกที่ว่าหลุดมาจำคลิปที่แล้วนะครับ
อ๋อครับผม
แมนครับแมน
ลูกมันไปไหนล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้บ่มีลูกเลยครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ในห้องครับลูกลูกแยกไปแล้วนะครับ
อ๋อ อยู่ในท้อง อ๋อครับผมแม่ลูกลูกท้องเออแม่ท้องเนาะ
แมนครับ ครับผม
มาที่แม่ท้องเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้แม่ท้องสามเดือนเดี๋ยวเขาสี่เดือนนะครับ
แม่ท้องสามจะเข้าสี่เดือน
ตัวนี้มีคลิปเดี่ยวท้องเรียบร้อยครับแอนตาซาวเรียบร้อยทั้งทั้งสองตัวนี้ท้องเคฟสามหนึ่งครับ
ท้องพ่อใด เค เอฟ สามหนึ่งสามเดือนเนาะ
แมนครับ แมนส่วนสูงร้อยห้าสิบแปดนะครับ
สูง ร้อยห้าสิบแปด พี่น้องเมืองตัวนี้
ร้อยห้าสิบแปดนะครับใหญ่อีหลี
ต้องได้แงนนะพี่น้องมึง
แมนครับ
แต่ว่ามันโบดดีเนาะหัวนมหัวนมดำบ่
แมนครับ ดำครับ
เนาะหัวนมเป็นดำๆนะพี่น้อง
อืม แมนครับ
สูงร้อยห้าสิบแปด
นม นมงามครับตัวนี้
สูงยาวพี่น้องว่าเป็นงัวสาว
แมนครับ ครับ
เป็นท้องที่ไหนครับ
ทองที่สองครับ
ท้องที่สอง
ครับผม
เอาราคา
ตัวนี้เปิดที่สองหมื่นเจ็ดพันเหมือนกัน
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
แมนครับ
ตัวนี้ก็สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
ยกคูราคาพิเศษครับพี่น้อง
ยกคู่ราคาพิเศษครับ
สำหรับใครที่อยากได้วัวท้อง
แมน คันรถคู่ไอ้ยกคู่นี่เอาหาหมื่นสอง
หาหมื่นสอง
ลดไปตัวละพัน
จากหาหมื่นหาหมื่นสี่บอก
เหลือตัวละสองหมื่นหก
เอาเหลือสองหมื่นหกครับพี่น้อง
แมนครับ ถ้ายกคู่นะครับ
ตัวสองหมื่นหกถ้าแพ็คคู่นะครับ
แมนครับ
ส่งฟรีพร้อม
ส่งฟรี
อ่ะพี่น้อง
รับรองว่าสองตัวเต็มรถครับ ขึ้นไม่ได้อีก
เออนี่พี่น้องสองหมื่นหกสองหมื่นหกซื้อสองได้สี่
แมน ครับ
รวมส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีสาร
อ่ะสุดยอดพี่น้องเอา
แล้ว ตัวบ่มีตัวอื่นเบียดได้เพราะว่าสองตัวมันเต็มรถแล้วครับ
<laughs> เต็มรถไอ้ยะพี่น้องสองตัวนี้
แมนครับ
ตัดตัวเดียวกันแน่นแล้ว <laughs> เบิร์ดไปครับวันนี้มีอีกบ่
แมนครับ เบิร์ดแล้วครับมีแค่นี้ครับแมน
เบิร์ดแล้วเนาะโอ้พี่น้อง เปิดไฟไต่เปิดไฟไทยครับพี่น้อง
แมนเปิดไฟไทยแล้วครับจูใจเลย
<laughs> รู้ใจเรานี่เปิดไฟค่ำแล้วครับบรรยากาศนี่ครับครึมฟ้าครึมฝน
ครับ แมนครับ
แล้วก็มันค่ำแล้วหกโมงแรกแล้วครับพี่น้อง
มันคำ มันคำแล้ว
นี่เดี๋ยวไล่มาให้พี่น้องเบิ้งไปหมักงัวแม่ลูกถูกๆครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ครับ ครับ
หรือแม่แยกลูกผสมแล้วใส่ใหญ่หนึ่งหมื่น
แมน
เจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
อ่ะงัวสาวหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ห้าร้อยเนาะ
ครับผม
กับต่อรองได้ทุกตัววัวทุกตัวต่อรองแล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำนะครับพี่น้องภาคเหนือ
ครับผม ครับ
ภาคกลางภาคใต้ออกตกอยากได้โทรมาสอบถามได้นะครับ
ครับ
หรืออยากมาชมตัวจริงครับยินดีต้อนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ได้ครับ
มีรถส่งบริการพี่น้องครับนี่
หรือว่าไกลทางมากเขามาแวะกันได้ครับ
ครับแวะเข้ามาชมได้ตลอดเนาะ
มาโทรมาปรึกษาได้ครับผม
ครับผมแนวทางการเลี้ยงให้คำปรึกษาตลอดเนาะ
แมนครับ แมนครับ
อ่าสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องอีกรอบนะครับผม
ครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก เจ็ด หก สอง หก สาม นะครับหมีพยัคฆ์นะครับ แล้วก็ไอ ไอ ดีไลน์เบอร์เดียวกันกับเบอร์เบอร์โทรนะครับ
ครับผม
ครับผม
หรือเขาชมใน เฟซบุ๊ก เลยเนาะ
แจ้งครับ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้โชว์ประมาณครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ